ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินมาให้ชมเหรียญหนึ่ง สำหรับเหรียญ หลวงพ่อเงินพิมพ์เล็กองค์นี้ครับ ต้องบอกว่าแบบนี้ เรียกว่าเป็นพิมพ์แข้งชิด เพราะว่าจะมีการเชื่อมกันระหว่างปลายเท้ากับที่แข้งนะครับสังเกตเห็นแบบนี้ คือผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เน้นเรื่องของพิมพ์ทรงมากมายนัก คือเห็นบางท่านก็ มีของตัวเองแบบไหนก็เรียกพิมพ์ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า สิ่งที่ผมอยากชวนดูคือเรื่องของความเป็นธรรมชาติที่ผิวพระ เรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะที่ใช้วิเคราะห์ร่วมกับการพิจารณาความเก่าการพิจารณาธรรมชาติที่ผิวพระ อย่างที่ผมเคยพูดนะครับว่าจอบหลวงพ่อเงินเนี่ยครับเป็นพระที่น่าทำ สำหรับคนที่จะทำย้อนยุคเนี่ยผมมองว่าเป็นพระที่น่าทำมากๆ เหตุผลเพราะว่าต้นทุนโลหะน้อย เพราะว่าใช้โลหะไม่มาก แล้วก็เป็นพระที่คนนิยม คือแบบนี้ครับสำหรับ เด็กก็บูชาได้สำหรับสุภาพสตรีก็บูชาได้จับขอบ ไม่แพงนะครับ เนี่ยครับสำหรับเหรียญ จอบเล็ก หลวงพ่อเงินเนี่ยครับเป็นพระที่ ต้องบอกว่าเป็นพระที่ น่าทำ เพราะฉะนั้นก็เลยมีพระที่ย้อนยุคมีพระในตลาดค่อนข้างมาก แล้วเรื่องของ การพิจารณาเนี่ยครับโอ้โหตำราก็มีเขียนมีบอกเพียงแต่ผมเองก็ ไม่แม่นเลยครับบอกตามตรงเลยไม่ได้แม่นเรื่องพิมพ์ทรงมากมายนักเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเน้นที่ความเก่าเป็นหลัก ดูธรรมชาติที่ผิวพระ ส่วนเรื่องพิมพ์ทรงก็ใครแม่นก็จะแนะนำกันที่ใต้คลิปได้เลย เพียงแต่ผมเองเนี่ยครับอย่างที่บอกคืออยากชวนดูธรรมชาติอยากชวนดูลักษณะการทำการสร้าง คือ หลายๆคลิปหลายๆคนที่พยายามจะอธิบายเนี่ยครับ ผมเองก็มองว่าการสร้างจริงๆในยุคนั้นเนี่ยผมมองว่าเป็นพระที่ทำค่อนข้างยากเพราะว่ามีขนาดเล็ก นะครับการจับการหยิบการหล่อเนี่ยโอ้โหแบบนี้ทำยาก แต่ว่า นะครับตำรามีการพูดถึงว่าสร้างเยอะ สร้างแจกเด็กแจกสุภาพสตรี ผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็มีสะสมอยู่ทั้งเป็นจอบใหญ่จอบเล็ก คือบางคนอาจจะไม่ทราบว่าถ้าเป็นจอบใหญ่เนี่ยครับก็จะมีไข่ปลารอบแต่พอเป็นจอบเล็กก็จะเป็นเส้นลวดแบบนี้ แต่ว่าองค์นี้สิ่งที่เห็นเบื้องต้นเห็นด้านหลังไหมครับ เราจะเห็นลักษณะการย่นๆแบบนี้ซึ่งผมมองว่านี่เป็นร่องรอยของการเดินน้ำทองที่ ไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยลื่นมากมายนัก นะครับแล้วก็อุณหภูมิอาจจะไม่ได้สูงไม่ได้ไหลได้ดีนะครับทองเดินเป็นชั้นๆแบบนี้ คือแบบนี้ก็จะตัดปัญหาเรื่องของ การจะเป็นพระหล่อเวียงหล่อ สมัยใหม่ออกไป นะครับแบบนี้ก็ มีความพิเศษไปแบบหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราไปพิจารณาภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแล้วก็ผลการสแกนเนื้อโลหะดูครับว่าแบบนี้เนี่ยเราเห็นเป็นยังไง คือองค์นี้อาจจะไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์ของโลหะที่ชัดเจนชนิดที่ว่าเห็นผลการสแกนเนื้อโลหะแล้วฟันธงได้เลย เพราะฉะนั้นเราลองมาพิจารณาร่วมกันครับว่าแบบนี้มีโอกาสที่จะเป็นพระเก่าพระได้อายุจริงหรือไม่เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับ เหรียญหลวงพ่อเงินจอบเล็กองค์นี้ คือ พระจอบเล็กเนี่ยครับเป็นพระที่มีขนาดเล็กขนาดย่อม คือหยิบจับเนี่ยก็ไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยครับ เรื่องของคราบขี้เบ้าเนี่ยมีให้เห็น แล้วลักษณะแบบนี้ครับลักษณะผิวแบบนี้เนี่ย จะเช็ดออกค่อนข้างยาก คือการที่เราเห็นคราบแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยผมเองสังเกตว่าโดนทินเนอร์เนี่ยครับเช็ดทินเนอร์เนี่ย สำลีเช็ด ก็ติดสำลีมาแล้วครับ แต่ถ้าเป็นคราบเก่าๆแบบนี้จะเช็ดไม่ค่อยออกจะเช็ดยากกว่าอันนี้เป็นข้อสังเกตของผมอย่างหนึ่งเลยว่า คราบดำๆแบบนี้เนี่ยครับ จะเช็ดยาก แล้วพอเราเช็ดสิ่งที่เราเห็นคือ ถ้าคราบดำๆแบบนี้เกาะอยู่ที่ผิวเนี่ยครับ ผิวจะมีความสมบูรณ์ เราจะไม่ค่อยเห็นเรื่องของสนิมทองแดงมากมายนักเพราะว่า เขาป้องกันความชื้นได้ดี คือการเกิดออกไซด์จะน้อยการเกิดสนิมจะน้อย อันนี้เป็นข้อสังเกตของผมเองนะครับอันนี้ก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับ ร่องรอยแบบนี้ผิวแบบนี้ส่วนใหญ่สนิมจะไม่ค่อยเกิดแล้วก็จะล้างยากจะเช็ดยาก นะครับจุดนี้ที่เขาเรียกว่า แข้งติด นะครับเขาจะเชื่อมกันแบบนี้ แต่ว่าก็ หลายๆตำรานะครับก็พูดอยู่แล้วว่าจอบเล็กเนี่ยครับมีหลายพิมพ์ทรง เพราะฉะนั้นเราเองจะดูตำหนิพิมพ์อย่างเดียวเนี่ย มันก็อาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลนัก แต่อยากชวนดูธรรมชาติที่ผิวพระเป็นหลัก เห็นไหมครับพระขนาดเล็ก พระที่มี มิติไม่มากแต่ในร่อง เนี่ยครับเห็นไหมฮะ พระที่มีมิติไม่มากหมายถึงอะไรหมายถึงว่าความสูงต่ำเนี่ยครับ ไม่ได้มีมากพิมพ์ทรงไม่ได้ลึกไม่ได้ชัดมากมายนัก แต่ว่าในร่องเราจะเห็นลักษณะความไม่เรียบเห็นไหมครับ เราจะเห็นลักษณะการผุกร่อน เราจะเห็นลักษณะของเม็ดแร่ดินนวลที่ติดมากับผิวพระเห็นไหมครับ นี่ขนาดพระองค์เล็กๆพระที่มีมิติไม่มากเราได้เห็นอะไรแบบนี้ผมก็เลยชวนดูชวนพิจารณาว่าเอ๊ะแบบนี้ดูดีเอ๊ะแบบนี้เข้าท่านะที่เราจะ หยิบที่เราจะจับที่เราจะเอามาพิจารณา แล้วถ้าท่านมั่นอกมั่นใจท่านก็บูชาได้อย่างสบายอกสบายใจครับ ถ้าการแขวนพระเนี่ยครับ ไม่สบายใจไม่มั่นใจพอมีคนมาทักพอมีคนมาบอกว่าเอ๊ะแบบนี้ไม่ดีทีนี้แหละครับ ใจเขวละเปลี่ยนละ แต่ถ้าเรามั่นอกมั่นใจเรามีเหตุผลที่ดีในการพูดคุยกับเพื่อนนักสะสมด้วยกันว่า เอ๊ะแบบนี้ดูยังไงเอ๊ะแบบนี้เราชอบอะไรจุดไหนที่เราชอบ จุดไหนที่เราทำให้เรามั่นใจแบบนี้เราก็แลกเปลี่ยนกันได้เราก็คุยกันได้แบบ ไม่เขวครับ เพราะฉะนั้นก็อยากฝากตรงจุดนี้ไว้ด้วยส่วนหนึ่ง คือองค์นี้ในหูในห่วงเห็นไหมครับ ผมพยายามจะพลิกพยายามจะเอียงให้ดูว่า ในหูในห่วงเขาก็มีร่องรอยแบบนั้นเหมือนกัน คือ ลักษณะของผิวพระเนี่ยครับมันจะสม่ำเสมอคล้ายๆกันทั่วกันไปหมด สม่ำเสมอหมายความว่าเขามีตำหนิเขามีร่องรอยเหี่ยวย่นเขามีหลุมมีบ่อแบบไหนเนี่ยเขาก็จะมีคล้ายๆกันมีกันกระจัดกระจาย นะครับมีเม็ดแร่บางๆติดอยู่บ้างเขาก็จะมีทั้งด้านนอกด้านในเห็นไหมครับ คือไม่ได้มีลักษณะแบบความจงใจที่ให้เกิดเหมือนหลายๆองค์ที่มีเรื่องของเม็ดแร่ดินนวลเนี่ยครับกระจุกตัวเป็นก้อนบ้างอะไรบ้างแบบนั้น ส่วนใหญ่ก็ มันดูมันไม่เป็นธรรมชาตินะครับ นี่อาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ด้านในห่วงเห็นไหมครับ ลักษณะผิวของเขา ทีนี้มาดูที่ด้านหลังครับอย่างที่ผมบอกว่าองค์นี้ที่น่าสนใจมากๆเลยคือที่ด้านหลัง เราจะเห็นลักษณะของรอยเหี่ยวๆรอยย่นๆแบบนี้ครับ ลักษณะเหมือนการที่น้ำทองเขาเดินไม่ดี ลักษณะที่มองเผินๆเหมือนกับเป็นรอยนิ้วมือแต่ผมเองมองว่าแบบนี้ไม่ใช่รอยนิ้วมือหรอกครับ การที่เขาย่นๆแบบนี้ เนี่ยครับแล้วถ้าพลิกถ้าเอียงดีๆเราจะเห็นลักษณะเป็นเม็ดแร่เนี่ยฝังอยู่ในร่องอยู่ในผิว แบบนี้ดูดีครับในมุมมองของผมผมมองว่าแบบนี้ดูดีดูเป็นธรรมชาติกว่าเหรียญหนาๆที่มีรอยตะไบซะอีก เพราะว่ารอยตะไบเนี่ยครับการพิจารณาก็อาจจะพิจารณายากนิดหนึ่งเพราะว่า ธรรมชาติที่ผิวมันหายหมดเราจะต้องไปเน้นที่ร่องตะไบแล้วก็ดูความเหี่ยวย่นตรงนั้นแทน แต่ว่าถ้าเราเห็นรอยเดิมๆแบบนี้ครับ สิ่งที่เราเห็นเม็ดแร่ดินนวลเห็นไหมครับผมพยายามจะเอียงให้ดู เนี่ยครับ เห็นเม็ดดำๆที่ติดอยู่ในผิวในร่องแบบนี้ไหมครับ ผมมองว่าแบบนี้ดูดี นะพยายามดูนิดนึงเพราะว่าแสงเขา เนี่ยฮะเห็นไหมครับเห็นเม็ดแร่ที่อยู่ในร่องในนี้ไหมครับ ผมมองว่าแบบนี้ดูดี เดี๋ยวผมให้ดูที่ขอบข้างเหรียญนิดนึง นี่ฮะด้านข้างเนี่ยเหรียญบางๆเนี่ยเราก็ยังได้เห็น ลักษณะความเหี่ยวความย่นที่ขอบอยู่เลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นความเป็นธรรมชาติเนี่ยเราหาดูได้ เห็นไหมครับ เห็นเม็ดแร่ที่มากับดินนวลเห็นไหมครับ ยังมีให้เห็นยังสังเกตได้ นะฮะร่องก็ดีหลุมก็ดีแบบนี้ คือผมเองผมชอบดูแบบนี้ฮะ ก็มีความเห็นยังไงก็พูดคุยที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ คือมีข้อมูลก็ส่งต่อครับ ใครมองว่าแนวทางแบบนี้มันผิดกับตำราเก่าหรืออะไรก็อันนี้ไม่ว่ากันหรอกฮะ ผมเองก็ มีวิธีคิดแบบนี้แล้วก็แชร์ประสบการณ์ด้วยของคนที่ทำทองเหลืองทำ พระภูมิพระสยามมาก่อนเนี่ยครับ ก็แชร์ให้ฟังแล้วก็มีข้อมูลเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะก็มาแบ่งปันก็มาส่งต่อกันแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันสักนิดนะครับ องค์นี้นี่สแกนมามีทองแดง 63.92 มีสังกะสี 32.73 มีดีบุก 1.887 มีตะกั่ว 0.888 มีเหล็ก 0.401 อย่างอื่นนะครับมีเงิน 0.024 มีนิกเกิล 0.077 รูทีเนียม 0012 โครเมียม 0012 อินเดียม 0038 โมลิบดีนัม 0048 นะฮะผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์ทองแดง ระดับ 65 ระดับเกือบ 70% อะไรยังไม่ถึง แต่ว่าอย่างอื่นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการที่มีดีบุกมีตะกั่วมีเหล็กผสมในลักษณะแบบนี้ คือบางคนเนี่ยครับก็ไปตื่นเต้นกับเรื่องของการใช้แม่เหล็กดูด ครับก็ไปเน้นอะไรตรงนั้นแต่ผมเองก็มองว่าเรื่องของการใช้แม่เหล็กดูดเนี่ยสำหรับพระหล่อโบราณเนี่ยผมเองไม่ได้ให้ความสำคัญมากมายนัก คือบางคนไปโยงกับเรื่องของการผสมเหล็กน้ำพีเพื่อเพิ่มมูลค่าหรือให้ดูน่าเชื่อถือ แต่สำหรับผมเองผมมองว่าเรื่องของเปอร์เซ็นต์เหล็กที่อยู่ในพระหล่อโบราณเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว โอกาสที่จะเจอโอกาสที่จะมีคือจะมีหรือไม่มีดูดติดหรือไม่ติดเนี่ยมัน น่าจะ ไม่ได้สำคัญเท่ากับว่าพระมีความเก่าไหม ธรรมชาติที่ผิวพระดีไหมเปอร์เซ็นต์โลหะน่าสนใจไหมผมมอง ตรงจุดอื่นมากกว่านะครับเรื่องของแม่เหล็กดูดติดอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเพียงแต่แชร์ว่าสำหรับผมเองผมมองว่าเรื่องของแม่เหล็กดูดติดเนี่ยเป็นเรื่องท้ายๆ คือถ้าดูดติดก็ดีแต่ดูดไม่ติดก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่พระที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยครับพระหล่อโบราณเนี่ย เปอร์เซ็นต์เหล็กเนี่ยมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางองค์เนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเลย มี 5% มี 10% ก็มี นะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันก็แล้วแต่ นะครับฝากไว้สำหรับความสมเหตุสมผลอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ครับ เราพิจารณาเรามีข้อมูลหลายๆด้านเราส่งต่อข้อมูลกันแบบนี้ คือถ้าชอบแนวทางวิทยาศาสตร์ ชอบแนวทางที่ไปต่อได้เดินหน้าได้มีเหตุผลมีข้อเท็จจริงมีมุมมองที่คุยกับคนอื่นได้ นะครับแบบนี้มันน่าจะคุยกันง่ายคุยกันรู้เรื่องกว่า ดีกว่าเอ๊ะฉันรู้คนเดียวเอ๊ะแบบนี้ใช่เอ๊ะแบบนี้ถึงไม่ถึงคือแบบนี้มันอธิบายได้ นะครับพระที่มีเปอร์เซ็นต์ทองแดง70กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะบอกว่าพระปลอมเอ๊ะปลอมยังไง ใครจะปลอมต้นทุนสูงอะไรแบบนี้วันนี้มันพูดคุยกันได้อะครับ มันหาความสมเหตุสมผลกันได้มากกว่า คือฝากข้อมูลแบบนี้ไว้ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบารมีหลวงพ่อเงินคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ